สวัสดีครับพบกับนิวัฒน์โซล่าเซลล์เช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาติดตั้งที่อำเภอ อำเภอแก่งหางแมวนะครับ จังหวัดจันทบุรีนะครับผม นี่นะครับมากับปั๊ม น้ำของเรานะครับสองแรง นะครับผม ก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยหย่อนไปหกสิบเมตรนะครับผมชุดนี้ ตัวนี้หย่อนไปหกสิบเมตรนะครับโอ้โหนี่เลยครับ นี่เลยโครงสร้างของเราสองเมตรเช่นเคย นี่นะครับผมชุดนี้นะครับเป็นชุดอ่า special นะครับพิเศษนะครับ สามารถใช้ off grid นะครับก็ใช้ทีวีพัดลมหม้อหุงข้าวแสงสว่างนะครับได้เลย ครับมีแบตเตอรี่อยู่ข้างในนะครับเป็นแบตเตอรี่ ดิฟเจล นะครับผม นี่เลยนะครับผม ใช้ได้เลยแสงสว่างต่ออะไรเรียบร้อยนะครับ นี่เลยนะครับสนใจติดต่อนิวัฒน์โซล่าเซลล์ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด สี่ สี่ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ไม่ไปแต่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ บึ้ม สวัสดีครับ